มาติดตามรายงานพิเศษนะคะสำหรับนักข่าวมืออาชีพในยุคปัจจุบันค่ะ การพัฒนาของเทคโนโลยีการสื่อสารระบบออนไลน์นะคะ ได้เกิดสภาวะการใหม่ คือใครๆก็ต่างทำตัวเป็นนักข่าว และเนื่องในวันนักข่าว ห้า มีนาคม หรือวันสื่อสารมวลชนแห่งชาติ เรามาฟังเสียงความคาดหวังกับบทบาทของนักข่าวมืออาชีพ ติดตามได้จากคลิปวิดีโอนี้ค่ะ
พี่น้องสื่อมวลชนใครก็แล้วแต่ที่มาทำหน้าที่สื่อมวลชน ทุกท่านมาทำก็ต้องมีมีจรรยาบรรณเหมือนข้าราชการมีวินัยนั่นแหละอันเดียวกันทุกทุกอาชีพต้องมีจรรยาบรรณหมดนะครับก็ให้ถือจรรยาบรรณตรงนั้นให้ดีเพราะ มันก็ทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงเป็นน่าเชื่อถือเองนะครับ
สวัสดีครับผมนายเรวัต อารีรอบครับ ในวันที่ห้ามีนา เป็นวันนักข่าว ผมเองต้องยอมรับว่าขณะนี้นั้นโลกเรา ไปไกล มากแล้วก็ เราแทบจะตามไม่ทันเพราะ วันนี้ การส่งข่าวถึงกันและกันนั้นภายในหนึ่งวินาทีเท่านั้น รับทราบข่าวได้ถึงทั่วโลก สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งครับ ถ้าหากว่าเราตรงไปตรงมา แล้วก็การนำเสนอนั้น มีความมีความเที่ยงธรรม มีความจริงที่จะปรากฏ นั่นหมายความว่าวันนี้เราต้องยอมรับว่าข่าวของท่านนั้น จะเป็นการนำเสนอสิ่งที่ถูกต้อง และเป็นการพัฒนาประเทศพัฒนาจังหวัดไปด้วยกัน
สื่อสื่อสารมวลชนหรือสื่อมวลชนเนี่ยครับก็มีเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและก็มีโอกาสในการที่จะชี้นำสังคมในหลายๆเรื่องนะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะสื่อสารกับประชาชนผมว่าสื่อยุคปัจจุบันนี้ควรที่จะต้องเป็นสื่อที่มีความรอบรู้มีความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆที่จะพูดมีการนำเสนอข่าวเชิงบวกและที่สำคัญต้องเป็นกลางนะครับในทุกๆด้านครับเพราะในในแต่ละข่าวแต่ละข้อมูลมันก็มีทั้งผู้ที่อยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาฮะดังนั้น คนเป็นสื่อสำคัญมากก็คือความเป็นกลางและก็ข้อมูลชัดเจน และ เป็นสื่อที่สร้างสรรค์และก็มีข่าวเชิงบวกครับ
พี่ก็มองว่าความท้าทายของนักข่าวในยุคปัจจุบันนี้ก็จะมีอยู่ สองเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของความถูกต้องของข่าวแล้วก็ในเรื่องของความเร็วในการนำเสนอข่าวที่ต้องแข่งขันกันซึ่งก็ต้อง balance สมดุลกันทั้งในสองด้านนี้โดยที่ต้องคำนึงถึงความเป็นคุณค่าของข่าวนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแข่งขันในเรื่องของความเร็วในการนำเสนอข่าวสารทางแพลตฟอร์มต่างๆนี่นะครับก็ต้องไม่ละเลยในเรื่องของคุณค่าของข่าวอย่างเช่นการคำนึงถึงผลประโยชน์ของประชาชน คอนเทนต์ประเด็นที่เป็นสาระสำคัญที่คนในสังคมควรจะรู้ หรือเรียกง่ายๆว่าทำหน้าที่เป็น watchdog ใช่ไหมครับสุนัขเฝ้าบ้านหรือว่าทำหน้าที่เป็นแสงเทียนชี้นำในทิศทางที่ถูกต้องให้กับคนในสังคมครับ อันนี้เป็นความท้าทายในมุมมองของพี่ที่มีต่อการทำหน้าที่ของนักการสื่อสารมวลชนในยุคปัจจุบันครับ
ค่ะ ด้วยโลกปัจจุบันซึ่งเป็นยุคแห่งดิจิตอลนะคะ เราก็จะเห็นว่ามีคำพูดหนึ่งออกมาอย่างต่อเนื่องก็คือว่าใครๆก็เป็นนักข่าวได้ แต่จริงๆอะนะคะ จะหมายความอย่างนั้นเสียทีเดียวเลยไม่ได้นะคะ เพราะว่าการทำข่าวค่ะ ก็มีหลักวิชาชีพ มีเรื่องของจรรยาบรรณของวิชาชีพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ดังนั้นค่ะ การที่จะเป็นนักข่าวมืออาชีพได้ เราต้องมีความเป็นกลางนะคะ ในการนำเสนอข้อมูลต่างๆ และในการนำเสนอก็ต้องเสนอทั้งสองด้าน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย ก็ต้องฝากไว้ในส่วนของเพื่อนๆสื่อมวลชนนะคะ พี่ๆน้องๆทั้งหลายในการทำหน้าที่ค่ะ เพื่อให้เกิดการยอมรับและก็ได้รับความ น่าเชื่อถือของบุคคลภายนอกนะคะ ว่าเราคือสื่อมืออาชีพ เราจะต้องนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงที่เป็นกลางและก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย อย่ามองแค่ว่าใครๆก็เป็นนักข่าวได้ ไม่เช่นนั้นค่ะ ข้อครหาต่างๆที่เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องก็ไม่จบไม่สิ้น การจะเป็นนักข่าวที่ดีได้ต้องมีความซื่อสัตย์ มีความเป็นกลาง และมีวิชาชีพของนักข่าว โดยเฉพาะจรรยาบรรณของนักข่าวที่ทุกคนต้องมีเป็นพื้นฐานค่ะ
เพราะว่านักข่าวมืออาชีพนะครับก็คืออย่างแรกคือต้องลุยก่อน อย่างที่สองคือต้องทันเหตุการณ์ แล้วก็อย่างที่สามคือนำเสนอข่าวอย่างแท้จริงครับ โดยว่านักข่าวนะครับก็อยากจะให้กำลังใจนักข่าวมากกว่าครับ ก็คืออยากให้พี่ๆนักข่าวนะครับนำนำเสนอข่าวที่ถูกต้องเที่ยงตรง แล้วก็ไม่เกรงกลัวต่ออำนาจมืดใดๆ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักข่าวทุกคนครับขอบคุณครับ